รอกเข้าใหม่จากค่าย ashino นะครับ รอก seagate ตัวนี้จะเข้ามาครั้งแรกนะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยรอก seagate มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่ง แต่ว่ามันหายไปแบบ สักสองปีแล้วล่ะ มาใหม่ก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับ มาใหม่จะเป็นโฉมนี้เลย ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ มาพร้อมกับสามบวกหนึ่ง bb ตัวนี้มีการตีกลับนะ spool เป็นอลูมิเนียมด้วย เจาะแต่งลดน้ำหนักนะครับ เพิ่มความกังวานของเสียง มาดูเสียง เสียงหวานๆกันเลยทีเดียวนะครับ แขนหมุนนะครับ จะเป็นทรง robot นะ ตัวนี้จะเป็นโลหะทั้งชิ้น มาพร้อมกับ knob แต่งนะ knob แต่งทรงฝักบัว ตัวนี้จะแต่งคุมโทนกันมานะครับ ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยก็ spool จะแซมสีม่วง ตัวแขนคว้านสีม่วง แล้วก็ knob สีม่วง ถ้าเป็นตัวสีแดงก็ จะคุมโทนกันมาแบบนี้นะ สีทอง สีฟ้า ตัวนี้จะมีเข้ามาทั้งหมด สี่ สีนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด หก เบอร์ มีเบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ หกพัน ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย กว่าบาท สำหรับรอกสเปคประมาณนี้นะครับ สามร้อย กว่าบาท สนใจสินค้าก็ ทักทายพูดคุยกันได้หรือถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มจิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้าพร้อมจัดส่งครับ